โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันเลยกับคุณไบเบิลค่ะ
If I never get up again, I don't want to.
โอ้โห จริงๆ พี่ดาวไม่ได้เจอไบเบิลมานานมาก แล้วก็หล่อขึ้นมากๆเลย
ขอบคุณมากเลย
แต่ว่าพี่ดาวจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยแฟนๆเนี่ยทั้งข้างล่างข้างบนรวมถึงแฟนๆตรงเนี้ย <laughs> อะไรนะลูก หล่อมากใช่ไหม very handsome oh yeah
จริงผม มีอะไรอยากจะบอกเพราะว่าตอนเมื่อเช้าเนี่ยผม blocking ใช่ไหมครับ
เออ ค่ะ จริง
จริงๆผมกล่าวว่าจะได้เดินเดินแบบว่าไปหาทุกคนใช่ครับแต่ว่าคือแฟนๆเข้ามาเยอะมาก
ทักทาย
จนบอกว่าอ๋อมันไม่มีทางเดินไปไหนเลย ก็เลยต้องอยู่บริเวณนี้นิดนึง
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ที่เราเดินลงไปก็คือแฟนๆก็คือฟินแล้วเพราะเราก็จะเขาทราบดีว่าเราใส่ใจทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะลงไปทักทายทุกคนนะคะเอาว่าแล้วช่วงนี้ จ๋าลูกโอเคเดี๋ยวเราได้อยู่ด้วยกันต่อยาวๆแน่นอนนะคะช่วงนี้มีผลงานอะไรอัปเดตให้พวกเราได้ติดตามกันบ้างไหมคะ
ไม่ทราบว่าทุกคนได้เห็นบอกว่า teaser ของ MV ไหมครับผม
ก็เรียกว่าแฮชแท็กวันนี้ที่ขึ้นเทรนด์คือคำว่าไบเบิลหล่อมากแฮชแท็กเดียวเลยไบเบิลหล่อมากจริงๆก็คือจะเป็น teaser
อ๋อ teaser ออกมาแล้วผมแต่ว่า MV จะออกมาเร็วๆนี้ครับผม
อ่ะฮะ แล้วเรื่องที่พ่อแบบบอกวันได้ไหมคะหรือว่ายังไงดี
อ๋อเขาบอกวันแล้วก็วันที่29
โอเควันที่ 29 เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแน่นอนนะคะอย่าลืมไปติดตามกันแล้วก็แน่นอนวันนี้เรามาอยู่ในงานนี้นะคะกับ MEILINDA The Sweet Dream Fairyland นี่เราพวกเราอยู่ท่ามกลางของความเป็นสีชมพูหวานๆพาสเทลแบบนี้ชอบไหมคะ
ชอบนะผมรู้สึกว่ามันธรรมชาติเลย
มันดูแบบว่าหวานๆดูแบบว่า
มันดูเข้าไปแบบว่าเข้าไปสู่ nature แบบว่าผ่อนคลายอะไรเงี้ยใช่
ความเป็นทุ่งดอกไม้เขาเหมาะกับสีชมพูไหมคะคนนี้
อืม
ต่อให้เขาใส่สีอะไรพวกเธอก็จะบอกว่าเขาเหมาะอยู่ดีถูกไหม จริงหล่อมากเขาแอบกรี๊ดข้างๆนิดนึงหล่อจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกไม้เยอะๆแบบนี้ปกติเป็นคนชอบดอกไม้ไหมคะ
ใช่ผมปกติเป็นคนชอบดอกไม้แล้วก็ชอบธรรมชาติมากเลยแล้วก็ ชอบแฟนๆเหมือนกันผม
เอ้ย อ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นถ้าให้เลือกชอบดอกไม้สีไหนเป็นพิเศษไหมปกติเรา
ชอบ สีแดงครับผม กับสีขาวใช่
ก็คือจะมีทั้งเรียกว่าเป็นคนละสไตล์เลยเหมือนกันนะแดงเลยขาวเลย
แต่ว่าแดงกับขาวมาบวกกันก็เป็นสีชมพู
เป็นสีชมพูพาสเทลน่ารักน่ารักด้วยนะคะอ่ะถ้าชอบดอกไม้อยู่แล้วนั้นพี่ดาวขอแอบถามเรื่องของการแต่งหน้านิดนึงได้ไหมในวันนี้เราก็มากันที่งานของเมลินดาเป็นเครื่องสำอางปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเราให้เลือกสีลิปหนึ่งสีให้คนที่เราชอบมากที่สุดเนี่ยทา
ครับผม
เราจะชอบให้เขาทาสีอะไรอ่ะจดนะจดเลยนะเราต้องจด
ผมจะเลือกสีที่สามารถใช้แบบว่าทุกๆวันได้ครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเขาใช้ได้ทุกวันทุกครั้งที่เขาใช้เขาจะนึกถึงเรา
พิธีกรทำงานต่อไม่ได้ น่ารักมากโอเคเพราะฉะนั้นคือเราก็ใส่ใจเขาด้วยแล้วก็อยากให้เขานึกถึงเราบ่อยๆด้วยอ่ะบางทีอาจจะยังไม่เห็นภาพนั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวทางเมลินดาเขาจะมีลิปสติกรุ่นดังของเขานะคะกับ
ครับผมใช่
Airy Rouge Matte Tint นะเขาจะมีทั้งหมด10เฉดสีด้วยกันเดี๋ยวขออนุญาตเปิด10เฉดสีเลยได้ไหมคะ
สี 05 ซึ่งเป็น Ginger Tea ครับผมแล้วก็ 09 ที่เป็น Almond Nude ใช่
ซึ่งเราจะเลือกสีไหนดีถ้าเป็นแค่สีเดียวไบเบิล
ผมคิดว่าสีนูดมันจะเราจะใช้ได้แบบว่าทุกๆวันมากกว่าใช่ครับ
บ่อยกว่า
พรางตัวไหมมีพรางตัวไหมเวลาไปเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยของเรา
ต้องบอกว่าได้แต่ถ้าเกิดฟังตัวหรือไม่เนาะ
จ้า บรรยากาศอินเสิร์ตค่ะ ได้ไหมอ่ะ
กล้องนี้ค่ะ กล้องนี้ได้ค่ะ ได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนเนาะ อ่ะพูดถึงวันนี้ เปิดวันนี้ใหญ่โตเลยสำหรับเมลินดาเป็นไงบ้างครับสำหรับโปรเจกต์นี้
วันนี้ก็ค่อนข้าง ประทับใจแล้วก็รู้สึกความสำเร็จได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับงานวันนี้เพราะว่าเมลินดายังไม่เคยที่จะเปิดตัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ แบรนด์ออกมา 20 กว่าปีแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เราจัดงานแบบนี้ซึ่งจุดประสงค์ที่เราจัดงานวันนี้เราอยากที่จะขอบคุณลูกค้าที่ support เราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ตอบโจทย์ผู้บริโภคยังไงบ้างสำหรับที่เราคิดมาสำหรับโปรเจกต์นี้
สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับในสิ่งแรกของเมลินดาเราพยายามที่จะทำอะไรที่ผู้หญิง สามารถใช้ได้จริงลูกค้าสามารถเอาไปใช้แล้วก็สามารถแต่งหน้าในชีวิตประจำวันได้นะครับเราก็มองว่า palette ที่เราออกมาในสำหรับที่เปิดตัววันนี้เนี่ยนอกจากที่จะสามารถใช้ได้จริงแล้วเบอร์ 3ก็ยังสามารถตอบโจทย์เทรนด์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ด้วยครับ
เป้าหมายที่ตั้งไว้ยังไงบ้างคะสำหรับตัวนี้
สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับเราอยากจะให้ลูกค้ารู้สึกสนุกกับการแต่งหน้าได้ฉีกออกจากกรอบเดิมๆที่เราแต่งแบบ everyday look นะครับโดยเฉพาะเบอร์ 3ที่เราออกมาเป็นสีเรนโบว์พาสเทลเราอยากจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีไอเดียในการแต่งหน้าแบบใหม่ๆแล้วก็มีความสุขกับการแต่งหน้าในทุกๆวันครับ
ไบเบิ้ลวันนี้ได้มาแบบว่ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิด มาร่วมเปิดงานด้วยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติยิ่งเลยเพราะอย่างผม คือ วันนี้ ตื่นเต้นมากเลยที่ได้เจอแฟนคลับประชาชนเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโอกาสที่ได้เจอแฟนคลับ อย่างของ ทาง MEILINDA อีกรอบหนึ่งที่ชวนผมมาเป็นหนึ่งในงานที่มีน้องๆ ATLAS ด้วยที่ผมเชื่อว่าแบบว่าทุกคนก็รอติดตามรอฟังเหมือนกันรู้สึกว่างานเนี่ยมันทุกอย่างไปได้ดีก็อยากยินดีกับ
อยากจะฝากอะไรไหมคะสำหรับ product นี้
ก็อยากจะให้ทุกคนสนใจกับเครื่องสำอางแบรนด์ไทยนะครับเราทำสินค้าออกมาด้วยหัวใจจริงๆเราตั้งใจทำทุกผลิตภัณฑ์ออกมานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคน support เมลินดาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
สามารถแบบมีช่องทางหรือว่าจำหน่ายได้ยังไงบ้างคะ
สามารถ
ฝากได้เลย
ครับผมสำหรับเครื่องสำอางเมลินดานะครับก็สามารถซื้อได้ที่ในร้าน EVEANDBOY ทุกสาขาเลยนะครับรวมไปถึงในช่องทางในออนไลน์ของทาง EVEANDBOY และก็ของทางเมลินดาเองด้วยครับ
อ่ะเปิดนะคะทุกคน เปิด